พี่เอิญ
อะไร
ว้าว
จะเป็นยังไงถ้าเหมยลี่ให้ของขวัญน้องเดเม่เจ็ดวันอุ๊ยเยอะมากพี่เอิญ
อะไร
หนูมีอะไรจะให้
มีอะไร
พอไหม
อะไรล่ะ
หลับตาก่อนได้ไหมอะลืมตา
อุ้ย
พี่เอิญ
อะไร อุ้ยน่ารัก
พี่เอิ
อุ้ยอะไร
ญ
อุ้ย
พี่เอิญ
อะไร อะไรอีกเนี่ย
พี่เอิญ
อะไร อะไรอีกวะเนี่ย
เป็นยังไงบ้าง ตั้งใจเลือกเลยนะ
ให้น้องเดเม่เหรอ
ใช่ ให้คุณแม่ด้วยค่ะ
จริงเหรอ อันนี้ก็มี
มันมีสองผืน
จริงเหรอ
ใช
อุ้ยน่ารักอ่ะ
่
ขอบคุณไมลี่นะคะ ขอบคุณไมลี่นะน่ารัก
ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะไปให้พี่เอิญกันพี่เอิญ
อะไร
ว้าว
ใหญ่ปะล่ะ ลูกพี่ยังไม่เกิด
เอาไว้ให้น้อง
ยังไม่เกิดไม่พอ
ไม่ไม่ให้น้องเล่นไงโตมา
ลูกยังไม่โตเลย
น่ารักจังอ่ะ
เขาบอกว่าอะไรนะสามขวบเล่นได้
ลูกพี่ล่ะ
อนาคตมาก ยังไม่เกิดเลย
หกเจ็ดเดือน น้องกูซื้อขอบคุณมาก
เวอร์มาก
ขอบคุณค่ะ